วันนี้ทำอะไรกินครับพี่เจี๊ยบ
วันนี้ทำปลานึ่ง
โอ้โหมีปลานึ่ง ปลานึ่งกินกับน้ำจิ้มใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ปลานึ่งมะนาวนะคะ
อ่า ใช่ปลาปลานึ่งธรรมดาจิ้มกับน้ำจิ้มแล้วก็มีต้มยำใช่ไหมโห
ปลานึ่ง โอ้ ตัวใหญ่มาก
ปลานึ่งชนกับต้มยำอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันก็จะไอ้นี่ไง
อร่อย
ชิงดีชิงเด่นกันเรื่องความเปรี้ยวไงคราวนี้บ้านเราอ่ะ
<laughs>
ใช่ป่ะ
ก็ แล้วแต่คนชอบ
เออก็กินกันสลับกันเอานะครับอะไรนะ
ปลากี่กิโล
อันนี้ปลาตัวละโลกว่า
โคตรอ้วนเลย
เออเดินไปกิโลนึงอ่ะแล้วก็อีกกว่าอีกกว่าหน่อยก็ถึงร้าน <laughs> ที่ของของพี่เอฟนะครับผมต้มยำปลานี่ต้มหม้อนี้นะครับปลาหนึ่งตัวหนึ่งกิโลเท่ากันนะครับปลาสองตัวที่ชั่งมา
เออ
สองโลกว่า
สรุปมันขามัน้
โอ จะวางปลานึ่งแล้ว
จะ หา
ฮะ
ไม่จะตัดหางออก
อ๋อหางมันเลย
ขอตัดหางก่อนได้ปะ
เออตัดหางออกเพราะหางมันเลย ตัวมันใหญ่จัด โอเคเอาขึ้นวางเลยปึ๊บนี
โอ้โห
่ เดี๋ยวก็สุกเดี๋ยวก็สุกเดี๋ยวก็ได้กินปลา วันนี้เมนูปลานะครับทั้งสองปลาเลย ปลาทับทิมทั้งสองตัวนะครับผมอันนี้ปลาเป็นปลานึ่ง
อุ้ยลืม
อ่าแล้วนี่ก็เป็นปลาต้มยำต้มยำปลา หม้อนี้กำลังรอให้สุกนะครับ อ้าวเอาผักปิดเอาผักปิด
อืม จริงๆอ่ะ
ทำไม
จะเอาอันนี้ใส่
อ๋อลืม
ต้นหอมต้นหอมอ่ะเออใส่อันเนี้ย
ต้นหอม เออใช่เราปลูกหอมไปตั้งเยอะแต่เราลืมมามาไม่เป็นไร
ก็ ไม่ทันแล้วเนาะ
ไม่ทันแล้วปลามันจะสุกแล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเสร็จแล้วนะ เรามาดูปลานึ่งพร้อมๆกันครับเพื่อนๆสามสามสองหนึ่ง อุ้ยไม่เห็นปลาเลยเห็นแต่ผักน่าจะสุกแล้วแหละ ได้เวลากินแล้วเสร็จแล้วครับผมตอน้นี้เย
แล ว เอ๊ะไปกินข้าวกัน
้ นี่นะครับบนโต๊ะเรามีอะไรบ้างต้มยำปลา
โอ้ เยี่ยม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 โอ้โห
แล้วก็
เผาอะ
ต้มยำปลาแล้วก็ปลานึ่งที่มองไม่เห็นปลาเลย
ใส่พริก เอาต้นหงต้นหอมก็มีก็ไม่เอามาใส่
มีแต่ผัก เราลืม
ลืม
ปลูก
ของเรา
วันนี้
ไว้แต่ไม่กิน
ปลูกเต็มบ้านเลย
วันนี้เรารีบมากเสร็จแล้วค่ะ
อ่ะ
ปลูกของไว้เต็มบ้านเลยแต่ไม่ได้เอาอะไรมาใช้สักอย่าง
ต้นหง
เพื่อ
<laughs> นี่
ต้นหอม
อะไรอ่ะ
เออ
ผักชีอ่ะ
เออรีบอยากกินไงหิวดึกแล้วมัวแต่ทำงาน
ผักชีใบลงใบเลื่อยก็มี
นี่ปลาเราตัวละกิโลกว่านะครับผมเราเลี้ยงไว้ที่บ่อคนอื่นนะ
แพง
ไปซื้อเขามา
ซื้อเข้ามาที่ตลาด นี่ครับสองตัว
พี่ชายไปนั่งนั่งตรงนี้
น้ำจิ้มน้ำเหนือพี่เอฟทำเองดูสิใสมากเลยวันนี้ ตำมาแบบใส
โอ้โห สูตรตัวเองเนี่ยนะ
ๆใช่
โอ้ย
เออนั่งตรงนั้นได้ไหมยาปอนน้องลูก
โอ้โหอ้าวเดี๋ยวเราเริ่มกินข้าวกันเลยดีกว่าครับหิวแล้วพูดยังไงนะไม่น่าอร่อยเลยร้านนี้เหรอเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอเอาเริ่มกินเลย
ไป
โอ้เยี่ยมเยี่ยม
อาทิตย์พี่เจ้าบอกว่าสีสันไม่น่าอร่อยลองกินดูได้เลย อร่อยมาก
จริงปะ
เอาซ่อมให้แม่หน่อย
ขมัก ขมักความอร่อยดูนะไม่เชื่อ
ตัวเองใช้คำว่าขมักนี่ คนดูเขารู้รู้เรื่องปะ
สำลัก
เออ
นี่ผัก
ไงล่ะฮ่าเป็นไงล่ะ
ทำไมต้องเปรี้ยวนำด้วยอ่ะ
อ้าวต้มยำนะ ไม่ใช่ขนมหวาน
อร่อย
เออเห็นไหม ต้มยำก็อร่อยปลานึ่งอ่ะลองกินปลานึ่งกับน้ำจิ้มสูตรสายจ่องดูได้เลย อืม
อร่อยอร่อยอร่อย ไม่เผ็ดหรอก พี่แทน
ว่าทำไมมันไม่โอเค
เออ
เออ
ไฟมีตั้งหลายดวงไม่เปิด
เออ
แจ่มแล้วคราวนี้นะครับผมเพราะว่า
เออ
เราได้ติดไฟที่ห้องกินข้าวใหม่แต่เราลืมว่าเราทำไฟมาใหม่ <laughs> แจ่มแล้วเห็นไหมโอ้คราวนี้นี่
ตลอดนะแต่ไหม
แจ่ม
ลืมตลอดโอ้โห
นี่พี่ไทยกินซาชิมิ
โอ้โห
พี่แทนนี่กินแต่ปลานี้ผักด้วยลูกนี่ผักด้วยผักผัก
ไงล่ะนี่ อร่อยมาก
อร่อย
จะลองชิมให้ดูนะคะ
เอาเลยครับ
ผักอร่อยเลย
กินกันแบบ
อืม
โหวันนี้กล้องสวยมากเลย
โอ
ภาพอะ
เห็นไหมภาพ
้
จริงภาพสวย
สวยมากเลย
โอ
ภาพ้สวยแจ่มแจ่มแจ๋วแจ่มเวอร์
จะบอกว่าอันเนี้ย
อร่อย
สู้เขาทำไม่ได
น้ำจิ้มอ่ะ อือ้หือ
อ่ะ
ไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมนะเมื่อกี้หูยังไงนะลูก
เดี๋ยว
กี้เดียวเดินมาออกหน้ากล้องหูคุณแม่มัวชวนคุย <laughs> โมโหเลย
อ่ะ
เดี๋ยวครับ ทักทายกล้องหน่อยเร็วนี่ทักทาย เพื่อนๆหน่อยโมเดล
น้องเดชไม่เล่นข้าว
ไม่สนใจ สวัสดีครับ
อือหือกินข้าวโชว์
สวัสดีครับก่อน
ดีครับก่อน เป้ เก่งเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอืม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
บ๊ายบายบ๊ายบายเลย
<laughs> หูจะเจ็มอ่ะ กับข้าวสีเจ็มมากเลย
มันแจ่มมั้งนะ
สวยก้มหน้าก้มตากินไม่คุยเลยพี่เจี๊ยบอะ ไงล่ะ
วันนี้ไม่คุยแล้ว
อร่อยเหรอเซ
วันนี้หิว อร่อยแต่อร่อยน้อยกว่าเขาทำนิดนึง
เดี๋ยว ขี้หมูอ่ะ อืมกินเลยอะไรนะชวนพ่อเล่นเกมอีกแล้ว
อ่ะ
อ่ากินข้าวกินข้าวกินข้าว
ตักให้ได้ดิ
โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตขอตัวกินข้าวก่อนนะครับผมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามช่องเราด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย